สวัสดีค่ะ เจอกันกับนู Jidapa ในช่อง Jidapa Health นะคะ วันนี้เราจะมามาร์กหน้าใสเด้งเต่งตึงด้วยใบตำลึงกันค่ะ ใบตำลึงที่ใช้นะคะ เป็นใบตำลึงแก่นะคะ ทุกคนค่ะ วิธีการทำก็คือหั่นใบตำลึงหรือว่านำไปปั่นก็ได้นะคะ ใบตำลึงนะคะ มีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยสมานแผลนะคะ ลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้เซลล์ผิวแข็งแรงขึ้น ใครที่หน้าติดสารผิวอ่อนแออยู่ลองมาร์กหน้าด้วยใบตำลึงดูนะคะ ลดอาการอักเสบ แล้วก็ยังลดการเกิดผดบนผิวได้ด้วยค่ะ ส่วนผสมอย่างอื่นวันนี้นะคะ หลังจากใบตำลึงแล้วเราก็จะใช้ว่านหางจระเข้ค่ะ ว่านหางจระเข้หนึ่งต้น หลังจากนั้นก็คือนำไปปั่นค่ะ ถ้าปั่นยากก็สามารถเติมน้ำได้เล็กน้อย นี่ค่ะ ได้เนื้อว่านหางจระเข้แล้วก็ใบตำลึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเอามากรองค่ะ เอาเฉพาะน้ำนะคะ นี่ได้น้ำตำลึงเข้มข้นระดับนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำตำลึงเข้มข้นมากกับน้ำว่านหางจระเข้นะคะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนชานะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วนำมามาร์กหน้าได้เลย วิธีนี้นะคะ สามารถมาร์กด้วยสำลีก็ได้ค่ะ เอาสำลีมาชุบน้ำนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแปะบนหน้า หรือว่าจะทาหน้าเพียวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าให้แนะนำเอาสำลีมาแปะนะคะ ที่หน้าชุบน้ำแล้วก็แปะที่หน้าดีกว่าค่ะ มันจะอยู่ได้นานกว่ามาร์กมาร์กจะอยู่บนผิวได้ดีกว่านะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วไปล้างออกได้เลยค่ะ สามารถทำเป็นประจำทุกวันได้เพื่อผลลัพธ์ที่เกินคาดนะคะ วันนี้ช่อง Jidapa Health ไปก่อนแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ
และถ้าเกิดว่าใครสนใจครีมทาหน้าที่ช่วยลดฝ้าลดสิว กระจุดด่างดำอยากให้หน้าขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ อย่าลืมเซ็ตครีมแอมควีนสี่แถมหนึ่งค่ะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ